นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนยี่ปีเถาะวันนี้เหมาะแก่การมงคลที่ไม่สำคัญนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน สีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศดอนหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษร ที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราโสโบฤษีสอเสือหอหีบรอชราวอ่างและหอนกคู่เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่จอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักทอฐานอปโททอพุทธเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้ เลขศูนย์เลขแปดและเลขสี่ Mindset วันนี้ สุนทรภู่รจนาไว้ว่าถึงมีเพื่อนก็เหมือนพี่ไม่มีเพื่อนเพราะไม่เหมือนนุชนาถที่คาดหมายมีเพื่อนเล่นก็ไม่เหมือนกับเพื่อนตายมีเพื่อนชายก็ไม่เหมือนกับเพื่อนชมขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ